แนวทางแผนเทรดในคู่สกุลเงินของตัว GU สกุลเงิน GU เนี่ยเรามองว่าตลาดนะครับเริ่มเป็นแนวโน้มของเทรนขาขึ้น ใน time frame ของ H1 นะครับ จะประมาณนี้ ดังนั้นเราจะให้ความสำคัญกับโซนแนว รับ swing low ด้านล่าง ครับซึ่งเรามองอยู่2โซน ซึ่งจะเป็นโซนแนวรับ เราจะใช้สัญญาณเครื่องมือในตัวของ Fibonacci เนี่ยเข้ามาจับสัญญาณ นะครับเราก็เห็นว่าโซน ที่แถวแถว 50 ถึง 61.8% เนี่ยจะเป็นโซนที่เรา จะทำเป็นโซนแนวรับตรง swing low ตรงนี้ได้ แล้วก็โซนที่ 78.6 ถึง 88.4 เนี่ย โซนนี้เราจะเห็นว่าเป็นโซนที่ นะครับเป็นตัวของ แนวรับ swing low ชุดนี้ได้เช่นเดียวกันดังนั้นแผนเทรดเราเนี่ยเราจะรอให้สัญญาณเนี่ยลงมาก่อนลงมาทดสอบที่โซนแนวรับไฟโบนัสซี่ที่ 50 ถึง 60.8% หรือว่าลงมาทดสอบที่โซนแนวรับที่ไฟโบนัสซี่ที่ 78.6 กับ 88.4% แล้วเราจะรอสัญญาณแท่งเทียน PA buy เมื่อมีสัญญาณแท่งเทียน PA buy ของ time frame แท่งเทียน H1 เราจะ buy กลับขึ้นไปแท่งเทียน H1 เกิดสัญญาณการกลับตัว buy กลับขึ้นไปเก็บ TP ที่ราคา 1.27496 Stop loss นั้นก็จะอยู่ที่ราคา 1.26696 ชุดนี้ก็จะเป็นแผนเทรดฝั่ง buy ในคู่สกุลเงินของตัว GU